นี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ หน้าเครื่องนะครับ หลังจากที่เราต่อสายเสร็จครบหมดแล้วนะครับ กับอินเวอร์เตอร์ SAJ นะครับผม โอเคครับ เมื่อเราต่อสายครบวงจรหมดทุกตัวแล้วนะครับ หน้าจอก็จะทำงานประมาณนี้ขึ้นมาก็จะขึ้นหน้านี้เลย หน้านี้ก็จะให้เราตั้งค่าได้เลยนะครับ สมมุติว่าเรามี Wi-Fi โมดูลใช่ไหม เรามีหรือเปล่า เรามีเราก็ติ๊กไป แบตเตอรี่เราเสียบไหม ถ้าเราเสียบแบตเราก็ติ๊กไปครับ มิเตอร์ มิเตอร์โมดูลนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่มิเตอร์ ถ้าเราใส่เป็น ซี ที ครับ ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับแล้วก็ Enter ประเภทของแบตนะครับ ถ้าเป็นแบตอันแรกก็คือแบตตะกั่วกรดหรือแบตเจลนะครับ ต่อไปเป็นแบตลิเธียมที่มีโปรโตคอลสื่อสารกันกับอินเวอร์เตอร์นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรโตคอลของแบรนด์เขาเลย SAJ มี สอง แบบ ถ้าเราใช้แบบแบตลิเธียมแบบแบรนด์อื่น เราก็มาเลือกอันนี้ครับ normal lead Enter ไปเลย ต่อไปก็จะเป็นการตั้ง capacity ของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราใส่แบตขนาดเท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราใส่แบต หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เราก็ใส่ไป หนึ่งร้อย นะ shutdown ระบบ on grid ระบบ off grid ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ เอ แอล ซี หนึ่งร้อย Max Charge Discharge นะครับ ถ้าแบต หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ย เราจะตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราตั้งไปที่ ห้าสิบ โอเค เมื่อตั้งเสร็จแล้วก็กด Enter ครับ ต่อไปเป็น Zero Export นะครับ Zero Export เนี่ย ถ้าปิดไว้ก็คือจะเป็นการขายไฟนะครับ ถ้าเราจะไม่ขายไฟเราต้องติ๊ก แล้วก็ใส่ Total Power เนี่ยครับ ที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้ใส่ศูนย์แล้วก็กดโอเคได้เลย โหมดที่เราจะใช้นะครับ ก็มีอยู่ สาม โหมด ให้เราเลือกใช้ ให้เราเลือกตั้งค่า Self Use Mode Time of Use Mode Backup Mode ถ้าเราจะเป็นระบบไฮบริดที่ต่อระบบครบวงจรเนี่ย เราก็ใส่ Self Use Mode นะครับ Gen Setting นะครับ ถ้าเราไม่ได้ต่อ Gen นะครับ เราก็ผ่านไปได้เลย อ่ะ คลื่นความถี่นะครับ เราก็ใส่ไปเป็น Thailand นะครับ พี เอ เอ็ม อี เอ นะครับ ถ้าเป็น Single Phase ก็ใส่ พี เอ นะครับ ถ้าเป็นระบบสามเฟสนะใส่ A เป็น เอ็ม อี เอ ตอนนี้เราเป็น Single Phase เนาะ ก็ใส่ พี เอ นะครับ โอเค เครื่องก็จะรันการทำงาน โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการตั้งค่าหน้าเครื่องของ Inverter SAJ ง่ายไหมครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ